Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
โอเคก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมเจเลซิ่งเฮดครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว Wave 100S นะครับรถซื้อแกงของแม่นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมก็ได้ทำการ เขาเรียกอะไรอะปั้นใหม่นะฮะทำเสร็จประกอบอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วทำเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวเลยนะครับของแต่งเอาแค่นี้ก่อน นะครับ รถก็แรงนะฮะขี่ได้นะผมนั่งขี่ก็140นะทุกคนก็เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนเลยแล้วก็ของแต่งนะฮะ อันนี้ผมอยู่ปั๊มปตทนะเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบด้านนะครับ ฝั่งนี้จะมืดนิดนึงมันไม่มีไฟนะไฟอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอเคผมก็เลยต้องเปิดแฟลชนะฮะประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้วทำเครื่องทำอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถือว่าดีนะเป็นรถที่ขี่ดีเลยนะครับสำหรับที่ ผมทำเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว นะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยเอาเป็นชุดปั๊มเบรกกันเลยนะครับผมภูมิใจมากเลย ปั๊มเบรกนะฮะเป็น ปั๊มเบรกเป็นปั๊มบนนะครับเป็นปั๊มบน RCB ตู้ปลานะครับ เห็นปะ ปั๊มผมจะเน้นเป็นของแท้นะผมไม่ใช้เทียมนะ เป็นปั๊ม RCB นะครับเป็นตู้ปลาเบอร์14นะครับตัวนี้ นะครับปั๊มบนเป็นเบอร์14แล้วก็ ส่วนสายถักผมจะใช้เป็นสายถักสวิตช์นะฮะ ปั๊มล่างเป็นปั๊มเมาส์สวิตช์นะฮะอันนี้แท้นะครับแท้หมดนะครับ เป็นปั๊ม4 pot เบรกดีมากนะครับแล้วก็ขาจับ CNC อันนี้ หลายคนนะครับ เวลาใส่ปั๊มเมาส์มันต้องถักซี่หลบในใช่ปะของผมไม่ต้องนะ อันนี้ถักซี่แบบธรรมดาเลยแต่ผมมีวิธีนะฮะผมมีวิธีทำนะฮะ อันนี้ผมมีวิธีทำนะฮะก็คือไม่ติดเลยทุกคนผมให้ทุกคนดูดีๆไม่ติดนะ ฝั่งนี้ก็ไม่ติดนะฮะ ผมมีวิธีนะยังไงก็ไม่โดนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้ก็คือหนึ่งเลยนะฮะเอาแหวนมาลองตรงนี้เห็นปะเห็นตรงนิ้วผมปะ แหวน4ตัวลองจานเบรกให้จานเบรกออกมานะครับแล้วก็ เจียตรงนี้ตัดทิ้งไปเลย เยอะอันเนี้ยเยอะ ตัดหูนี่ตรงนี้ตัดไปเยอะมากเลย ตัดหูยึดปั๊มตรงโช้คอะนะฮะ ผมไม่รู้ผมเจียไปเยอะเท่าไหร่นะฮะแต่ตอนประกอบผมค่อยๆเอาแหวนรองให้มันพอดีนะครับ ล้อลื่นมากแต่ผมไม่รู้จะทำยังไงหมุนโชว์ไม่ได้ด้วย แต่ล้อลื่นจริงนะฮะไม่ติดเลยแล้วก็ผ้าเบรกอยู่กึ่งกลางพอดีเป๊ะเลยนะครับ ล้อเป็นล้อคอมนะฮะคู่หนึ่ง ล้อคอมดาวสีน้ำเงินนะผมจะแต่งแบบคุมโทนหน่อยเพราะว่ารถเป็นสี เทาน้ำเงินนะครับผม ก็ประมาณนี้ น็อตก็เป็นไทเทนะฮะ เกือบจะทั้งคัน ผมไม่ได้ทำอะไรมากนะคันนี้ขอให้เก็บแบบ สภาพเน่าๆให้มันดูดีเฉยๆก็พอนะครับ แฟริ่งเป็นแฟริ่งเบิกใหม่หมดเลยนะครับผมทั้งชิ้นดำแล้วก็ชุดสีเป็นของเทียมนะไม่ได้เน้นของแท้นะฮะแต่ถ้าเป็นชุดแฟริ่ง นะครับ ทำให้แม่ขี่ก็เอาแค่นี้พอนะครับผม ตุ้มปลายแฮนด์นะฮะคู่หนึ่งเบิกใหม่ไปเลย นะครับ ส่วนสีแข้งเครื่องก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สีแข้งเครื่องที่พ่นให้ดูนะฮะ อันนี้เบิกใหม่นะฮะเบิกใหม่ไปเลย นะครับสีแข้งเครื่องจะเป็นคล้ายๆเหมือนสีแข้งเครื่องบิ๊กไบค์ นะครับแล้วก็ของแต่งมีอะไรอีกมีโช้คใหม่คู่หนึ่ง YS นะฮะตัวนี้จะแข็งหน่อยนะฮะ ดุมใหม่นะครับดุมหน้าหลังซี่สเตอร์ สเตอร์หน้าหลังแล้วก็พวกซี่อะไรพวกนี้ผมเบิกใหม่หมดเลยลูกปืนเป็นลูกปืนผมเปลี่ยนใหม่นะเป็นลูกปืนรอบจัดนะฮะ จะลื่นมาก สังเกตล้อจะลื่นมาก อยากให้รถแรงต้องเคลียร์แบบล้อหน้าหลังให้มันลื่นๆก่อนนะครับ อันนี้ลื่นจริงล้อหน้าก็ลื่นนะแต่ผมไม่รู้จะหมุนให้ดูได้ยังไงนะครับ ส่วนท่อเป็นท่อเดิมนะผมให้พี่ตั้มทำท่อเดิมผ่านะฮะรูก็ใหญ่อยู่ เดี๋ยวผมจะบอกว่าสเต็ปคันนี้เป็นสเต็ปอะไร ของแต่งก็มีตามนี้เลยนะครับคร่าวๆเบาะอันนี้ผมทำที่ แถวแถวพระราม 7นะครับร้านนี้เลย แต่ไม่รู้ว่าชื่อร้านชื่ออะไรนะ นี่เขาทำไอ้ตัวนี้มาให้ NIT นะฮะ ประมาณนี้เลยฝั่งนี้จะมี เขาเรียกอะไรบังโซ่นะฮะ กันโซ่ขาด ไม่ให้มันมาพันอะไรประมาณนี้ เหมือนพวกบิ๊กไบค์ใส่ผมก็ใส่ <laughs> ผมก็เอามาใส่เวฟเหมือนกัน นะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็ทำสีใหม่เลยคู่หนึ่ง นะเก็บให้มันเนียบที่สุด เก็บให้เหมือนของเดิมที่สุดนะครับ โอเคประมาณนี้ฝั่งนี้จะมองไม่ค่อยเห็นนะ คาบูน่าจะเป็นคาบูแดดนะรถเล็กผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ น่าจะคาบูแดดนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค ของแต่งก็มีประมาณนี้แหละโช้คก็เบิกใหม่ไปเลยคู่หนึ่งโช้คหน้าก็เหมือนที่ทุกคนได้เห็นนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับ คันนี้เครื่องเป็น53นะฮะ53ชักเดิมนะครับผมแล้วก็มีคลัตช์มีสปริงคลัตช์มีแคม มีท่อ คันนี้เครื่องเดิมๆอ่ะมันวิ่งได้ประมาณ80 80นี่คือมันตื้อแล้วมันวิ่งไม่ไปนะครับก็ เอาให้ตั้มบางพลีทำเครื่องให้ ตั้มบางพลีทำเครื่องให้เกียร์2ก็วิ่งได้แล้ว80นะฮะ ก็คันนี้มี เสื้อลูกนะฮะแล้วก็แคมนะครับผมแล้วก็สปริงวาล์ว นะครับแล้วก็มีแผ่นคลัตช์มีชุดคลัตช์นะครับ คาบูคอลีด นะฮะประมาณนี้ ท่อส่วนท่อเป็นท่อเดิมนะท่อเดิมผ่านะฮะ เสียงก็เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูว่าเสียงเป็นยังไง นะครับก็ประมาณนี้แหละ ส่วนงบทำเครื่องก็ ไม่แพงนะฮะเบ็ดเสร็จเอาจริงๆรวมนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็อยู่ประมาณ 6-7 พันผมก็มาซื้อ คอยแต่งของช่างม่อนคลองแพใส่ มีคอยแต่งนะฮะ ก็เติมไปเรื่อยๆก็อยู่ประมาณเครื่องจบจริงๆประมาณ 7,500 นะครับ เครื่อง clearance ทำใหม่หมดเลย แล้วก็มีกล่องไฟด้วยคันนี้มีกล่องไฟด้วย กล่องไฟสีส้มนะ ไม่รู้ว่าเป็นของยี่ห้ออะไรอันนั้นพี่ตั้มเขาใส่มาให้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้คันนี้นั่งขี่เมื่อกี้นั่งขี่มาก็ประมาณ140นะฮะเกียร์6เอ้ยเกียร์6หาเลยเกียร์4ขับบิ๊กไบค์บ่อยไปหน่อยก็ประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูต่อไปว่าวิ่ง หน้าไมล์เท่าไหร่แล้วก็จับ GPS นะฮะเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูเลยนะครับว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาดูกัน ผมก็ไม่ค่อยเก่งรถเล็กนะฮะเดี๋ยวจะลองศึกษาดูแล้ว นะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับ ท่อก็เดินใหม่เลย นะครับ คันเก่านี่คือแบบเน่ามากอันนี้เป็นท่อเดิมเดินใหม่เลยเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังนะฮะ ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะอันไหนที่ผมพูดผิดก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะ แป๊บนึงผมสตาร์ทสดๆเลย เสียงก็ประมาณนี้ฮะ เสียงเพราะนะ เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ เสียงพอได้นะทุกคน รถไม่โหลดนะครับรถแบบสภาพแบบเดิมๆเลยเหมือนทำให้แม่ขี่เดิมๆอ่ะผมก็เอามาขี่ด้วยแหละ นะฮะ เสียงประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องฟิตนะฮะคือพี่ตั้มเขาประกอบเครื่องเสร็จผมเอามาขี่เลยก็คือผมซัดเลย ประกอบเครื่องเขาบอกว่าซัดได้เลยผมซัดเลยนะฮะ <laughs> เขาบอกไม่ต้องรันอินนะฮะโคตรสุดอ่ะ อันนี้เป็นฝ้าอากาศมันเย็น โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆเลย ต่อไปอาจจะเป็น Wave 125 i นะฮะ LED ใช่ป่ะ <laughs> ปาวานอะอะไรเขาเรียกปาวาน125นะฮะไม่แน่ผมอาจจะออกมือหนึ่งเลยนะฮะ <laughs> ออกมือหนึ่งแล้วเอามาทำเครื่องเอามาขี่แบบ เฟี้ยวๆหน่อยคันนี้ก็ ไม่เอาให้แม่ก็เอาให้น้องใช้นะฮะ นะครับผมวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ